ไงเปล่า เงียบ
พี่น้องคุยกับเมียเปล่าพี่น้องคุยกับเมียคุยกับเมีย
พี่น็อต แต่คนบอกพี่น็อตมีเมียแล้วว่าท่าน
ต่อมา
<sighs> พี่น็อตเอ้ย ล่าม เล่นทนายกันเป้าอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น หนูมีบัตรเปิดอยู่ หนึ่งหนึ่ง ฮัลโหลพี่คิมเล่นเป้าสไน
เล่นอะไร
เดินยิงกับพี่น็อตสี่คน
ได้ได้ แต่ว่าแต่ว่า
ใครอยู่กับใครอะ
แต่ว่า ได้หมดเลย
ให้พี่คิมอยู่กับพี่พลอยหนูก็อยู่กับพี่น็อต
ได้ได้
ไม่เอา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 หนูอยากยิงพี่น็อตให้พี่พลอยอยู่กับพี่น็อต พี่คิมอยู่กับหนู
ได้ ไม่
โอ้โหดูถูกเกินสไนนะ M24
ไม่ ก่อนหน้านี้กูไม่ได้ไอ้นี่
อืม หนูไปหนูฟังเพลงนี้มาแบบ5 วันติดละ
Team match, let's go.
เออ ก็โสดไงก็โสดไง จริง
The blue team has scored for the first time!
ไอเชีย พอไม่อยากเปิดโปรอ่ะพอเปิดโปรแล้วเจ๊ยังร้องอ่ะ ก็มาดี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 
Nice shot!
ไอผิวร้องโอ้โหว่าทุกคน
Expired!
เอ้ย
Reloading! Cover me!
ไอเชี่ยมีคน
อุ้ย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 
No mercy!
อุ้ยโดนอีกแล้วว่ะ
Reloading! Cover me!
มันบักอ่ะเสียงเกมมันบักอ่ะ เสียงเกมมันบักอ่ะเสียงเกมมันบักอ่ะอู้
ไอ้พี่น็อต
เราควรจะพิจารณาตัวเองได้แล้วนะ
โอ้
Clear!
จริงจริง ไอ้บอมมันโทรมาเมื่อกี้
Reloading!
ไหน
เชียสิ
Killed!
มันเป็นคำอุทานมันเป็นคำอุทานครับไม่ได้ด่า ไงหัวแตกหัวแตก
Dead! Cover me! Clear! Reloading! Cover me!
เชี่ยกดโอ้โหเมื่อกี้อ่ะ
โอ้
หมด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  โหเชี่ย ไอเชี่ยเหมียว โห
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
หัวแตก หัวแตกหัว แต
The blue team is in the lead.
ก ก็มาดีน้องก็มาดีน้อง โหเชี่ย ไอหมิวนะไอหมิวนะ เกือบได้สองแล้วนะ
Killed!
อุ้ยพี่น็อตหมิวเจ็บ104โดนเล่าเม็ดนึง ตายปะ
Enemy down!
สวย
Reloading!
โดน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 เม็ดนึงคิมโดนเม็ดนึง
Nice shot!
สวย
Dead!
สวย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 
โอ้โห
เชี่ยหมิวไม่ตายแม่มันทำบุญวัดไหนวะ ยิงโดนไปเม็ดนึงแล้วว่า เกาะ ฉันโดนลุมฉันโดนลุม
ตายเถอะ
เมื่อไหร่ก็ตายสัก
Cover me!
นี่ไงหัวแตกด้วยมาดีหัวลันปัดเลยหัวลันปัดตาหัวลันปัดเลย เชี่ยหมิว เราใจะเย็นกำลังไป น้อยกำลังไป เชี่ยนี่เข้าหัว กลางอ่ะอุ้ยพี่น็อตระวังหลัง
Killed!
อุ้ย โหเจ็บเจ็บ
No mercy!
คอยอะตาย
Reloading! Nice shot!
อุ้ย
คิมอยู่ข้างบน
Cover me!
คิมเปิดช่วยลิงแน่เลย
Reloading! Clear!
ยิงไม่ทันหมิวอ่ะ หมิวเจ็บหมิว
Killing spree for the blue team!
เจ็บ
The red team doesn't have a lot of time left.
ไอปอนแม่งโทรมาทียิงไม่โดนเลยอ่ะ
อุ้ยพี่คิม
Nice shot! Cover me!
เจ็บเจ็บเจ็บ ตายตาย ยื้อยื้ออ๋อยื้ออ๋อยื้ออ๋อ
Blue team victory!
เฮ้ยแค่ไม่กี่ตัวเองอ่ะเนาะ
โทรไม่คือถ้าเกิดว่าปอนไม่โทรมา
โอ้โห
เกมมันเสียงมันบั๊กอะเสียงมันบั๊กเอาใหม่ได้อะก็เอาใหม่ได้อะมิว
พี่คิมไม่อยู่อะดิพี่คิมไปคุยกับพี่โอมา
ไอโอมบึ โอมบึ
ฮ่า
พูดถึงใครอะ
อย่าพูดถึงอย่าพูดถึงว่างั้นน่ะทะเลาะกันว่างั้นน่ะ
พูดถึงใคร พูดถึงใครพูดถึงใคร ซีซั่นหน้าเก็บคอนดีกว่า
ฮ่า โหยมีช็อตนึงอ่ะพี่พลอยโดนหัวร้านปัดละ
เฮ้ยหมิวก็หัวลั่นบ่อยอยู่นะพูดไป
<laughs> ปาซาน เลยอยากเล่นอันเนี้ยอยากเล่นอันเนี้ย
จะไปไหน
พี่น็อตพี่น็อตพี่น็อตไปดาวน์โหลด map ให้หน่อยห้องสมุด โอ้โห
เฮ้
ตาย
เฮ้
มาดีมาดี M4 ใช่ป่ะ M4 ใช่ป่ะ
ไหวไหมก่อนไม่ไหวไหมก่อน ไหวเอาเปล่า
มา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 
25.3
Team match, let's go.
พูดเล่นสไนหรอ
รอยิงรอยิง
ไปออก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 ไป
เอ้ยออกไปออกไป
<laughs>
ไปกลับฐานไปกลับฐานไปกลับฐาน
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่ง
กลับฐานไป
First point for the red team!
เฮียไม่ตาย กลับไปกลับไป โอ้ไม่โคตรเกลียดเลย
Dead!
ไม่ทัน
โง่หลายตายซะ
อุ้ย
Reloading! Cover me! Expired!
เข้าหัวแล้วว่า99ว่าแม่ง
No mercy!
แล้วอ่ะ
เหี้ย
Reloading!
แม่งี
มาด
Killing spree for the red team!
แม่งคมจังวะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
Enemy down! Cover me!
No mercy!
อุ้ย
Reloading!
อือหือ
อุ้ยหัวแตกหัวลั่นปัดเลย
แม่งต้องกระบอกไอ้เหี้ยอะไรวะ
เจ็บโคตร เจ็บโคตร110 110หมิว110
Killed!
กูจะนอนเสือกกระโดดอีกแล้ว
Expired! Half of the match is over, and the red team is in the lead.
ไอ้ ทำ
Cover me! Killing spree for the blue team! Expired!
อุ้ยไม่โดนนะน้อง
ชี้ เกือบตายนะอีกคนนึงอ่ะ
<laughs>
Reloading!
อุ้ย <laughs>
Enemy down!
โอ้ป่าโด นว่ะ
Cover me!
หัวเต็ม
Reloading! Cover me! Dead! Reloading! Target down!
ตา
Clear!
หายไว
Killed!
อุ้ยโดนหัว
The red team is in the lead. Cover me! No mercy!
อุ้ยยะ
The blue team doesn't have a lot.
ฟ้า
เออ
เอาผ้าเช็ดตัวให้น้อง
เมื่อกี้มันเดินมาเหยียบมันลอยหมดแล้ว
Oh my god.
I need a weapon. Killing spree for the red team! Clear! Nice shot! Reloading! The red team is in the lead. Dead!
โอ้โห
Clear! Cover me! Kill! Dead! Reloading! The blue team is unstoppable!
แกตั้มยอมรับแล้วสวยเลิกเล่นละ
เราจะแพ้ไม่ได้
สวยจบ
Enemy down! Cover me!
Great! You're about to win!
เราจะแพ้ไม่ได้
The red team doesn't have a lot of time left.
เราจะแพ้ไม่ได้
Target down! Dead!
เดี๋ยว
Blue team victory!